วิศวกรมีเพื่อหนึ่งทำสิ่งที่มีอยู่ให้ดี อันที่สองคือคิดค้นสิ่งใหม่ๆ หน้าที่หลักของวิศวกร Petroleum คือว่าการที่จะสามารถทำยังไงก็ตามให้ประชากรทุกคนบนโลกมีพลังงานใช้อย่างยั่งยืนแล้วก็อย่างปลอดภัย
พลังงานเป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำเนินชีวิตตลอดทั้งวัน ชีวิตเราล้วนเกี่ยวข้องกับพลังงาน และพลังงานหนึ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือ พลังงาน Petroleum ซึ่งก็มีรูปแบบที่หลากหลาย เช่น แก๊สหุงต้มที่ใช้ในครัวเรือน น้ำมันเบนซิน และดีเซลที่ใช้ในการขนส่ง น้ำมันเตาที่ใช้ในอุตสาหกรรม ยางมะตอยที่ใช้ทำถนน และปิโตรเคมีภัณฑ์ต่างๆ
ผมชื่อจิรพัฒน์สุตปัญญานะครับผมเป็นวิศวกรดูแลและซ่อมบำรุงหลุมผลิตน้ำมันและ Petroleum ของบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดครับ
จิรพัฒน์ สุตตปัญญา วิศวกร Petroleum ตำแหน่ง Completion Engineer ผู้ทำหน้าที่ออกแบบซ่อมแซมแท่นและหลุมขุดเจาะ ตลอดจนพัฒนาศักยภาพในด้าน Petroleum ของบริษัทเชฟรอน
วิศวกร Petroleum คืออะไรจริงๆแล้ววิศวกร Petroleum เนี่ยมีหลายหน้าที่นะครับตั้งแต่การขุดเจาะ การสำรวจ การบริหารและกักเก็บน้ำมันหรือว่าการดูแลหลุมผลิตน้ำมันรวมๆแล้วก็คือบุคลากรหรือวิศวกรที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลและบริหาร Petroleum นะครับ คำว่า Petroleum เนี่ยเป็นภาษากรีกนะมาจากรากศัพท์สองอย่างก็คือ petra บวก oleum ก็ petra เนี่ยแปลว่าหิน ส่วน oleum ก็คือน้ำมันนะครับผมก็คือ เป็นน้ำมันที่อยู่ในหินนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยความหมายมันก็เปลี่ยนไป เพราะว่าเราเจอก๊าซธรรมชาติเราเจอน้ำมันก็คือปัจจุบันนี้ความหมายของ Petroleum ก็จะรวมทั้งก๊าซธรรมชาติแล้วก็น้ำมันที่อยู่ในชั้นหิน เสน่ห์ของวิศวกรรม Petroleum ผมคิดว่ามันเป็นการใช้จินตนาการนะครับก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นใต้ดินเพราะฉะนั้นเราต้องใช้จินตนาการของเราระดับหนึ่งพร้อมกับความรู้ที่เรามีเนี่ยในการคาดการณ์ว่าข้างล่างจริงเกิดจากอะไรอาจจะอ่านค่าต่างๆมาแล้วก็มาประมวลผลว่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีสาเหตุจากอะไรแล้วเราจะแก้ปัญหามันยังไงหรือว่ามันเป็นไปตามที่เราคาดหรือเปล่าอันต่อมาคือมันมีการแข่งขันสูงนี่แหละครับก็คือทำให้เราต้องค้นคว้าหานวัตกรรมใหม่ๆตลอดเวลา ด้วยความที่มันเป็นอุตสาหกรรมที่มีเงินทุนค่อนข้างสูงมันก็มีความสนุกอย่างนึงก็คือในการที่เราสามารถเอาสิ่งต่างที่เกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยมาลองในกับอุตสาหกรรมของเราไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์หรือว่าจะเป็น fiber optic อะไรพวกนี้ก็สามารถเอามา ประยุกต์ใช้กับงานของเราได้
วิศวกร Petroleum เป็นส่วนหนึ่งของสายงานการสำรวจ Petroleum ซึ่งหน้าที่ของวิศวกร Petroleum คือสำรวจและออกแบบวิธีการที่จะผลิตน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติจากแหล่ง Petroleum ที่สำรวจพบ โดยวิศวกร Petroleum ถูกแบ่งออกเป็น สาม ประเภทได้แก่ วิศวกรแหล่งกักเก็บ วิศวกรขุดเจาะ และวิศวกรการผลิต
จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยตอนเรียนแรกๆผมอยากเป็นหมอแต่ว่าด้วยความที่เราคิดว่าเราไม่สามารถที่จะแบกรับความเครียดที่จะดูแลชีวิตคนหนึ่งคนได้เนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีทางอื่น ที่ทำให้เราสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้กับประเทศได้แล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยมามองทางด้านวิศวกรรมก่อนก็โอเคก็เป็นอีกสาขาหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศแล้วก็สามารถทำให้เกิดความแตกต่างในหลายๆอย่างได้ประกอบกับช่วงนั้นเป็นช่วงที่เริ่มมีความตื่นตัวเกี่ยวกับด้านพลังงานราคาน้ำมันเริ่มขึ้นทำให้ผมเริ่มสนใจเกี่ยวกับเรื่องวิศวกร Petroleum ครับผม ก็จริงๆแล้วมัธยมต้นเนี่ยผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะครับผมแล้วก็พอถึงม สี่เนี่ยผมก็ได้สอบติดโรงเรียนเตรียมอุดมก็เลยย้ายมาที่โรงเรียนเตรียมอุดมต่อมาเรียนสายวิทย์คณิตหลังจากนั้นก็เอนทรานซ์เข้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ จริงๆแล้วมหาวิทยาลัยนี้เป็นสถานที่เราได้เรียนรู้หลายอย่างนะเราอยู่ในมหาวิทยาลัย ทุกคนที่อยู่รอบตัวเราคือเพื่อนคืออาจารย์ เราไม่ได้มีความที่ต้องปฏิสัมพันธ์กันในความรับผิดชอบอะไรมากมายแต่ว่าพอมาถึงทำงานจริงๆแล้วเนี่ยโดยหน้าที่การงานของวิศวกร Petroleum เองเนี่ยก็คือเขาต้องดีลงานกับคนที่อยู่หน้างานก็คือคนที่อยู่นอกฝั่งทำงานอยู่ที่ offshore มันก็ต้องใช้ อี คิว มากกว่าเดิมมากกว่าตอนที่อยู่มหาวิทยาลัยพอสมควรแล้วก็ใช้ความรับผิดชอบมากขึ้นใช้การประนีประนอมมากขึ้นแล้วก็ใช้ communication skill ในการที่จะส่งต่อข้อความที่เราอยากจะให้เขารับรับทราบได้ในหลายๆแบบมากขึ้น พอจบปุ๊บผมก็เข้าบริษัทเชฟรอนเลย นะครับก็เริ่มมาจากเป็นเขาเรียกว่า on the job training ก็คือ เราก็เรียนรู้งานไปในขณะที่เราทำงานไปด้วยก็ปีแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องลงทะเลไปดูว่าที่หน้างานจริงๆเขาทำอะไร แล้วสิ่งที่เราทำในออฟฟิศ โปรแกรมหรือว่าขั้นตอนการทำงานที่เราดีไซน์ให้เขาไปเนี่ย มันทำได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ ข้อจำกัดของการทำงานที่หน้างานคืออะไรบ้างพอหลังจากนั้นก็พอเริ่มพัฒนาเริ่มมีความรู้มากขึ้นก็เริ่มอยู่ออฟฟิศมากขึ้นต้องใช้การตัดสินใจมากขึ้น แล้วก็ใช้ความรู้ทางด้านวิศวกรรมมากขึ้น ผลงานที่โดดเด่นจริงๆแล้วสำหรับวิศวกรที่ทำงานมาสี่ปีมันก็อาจจะยังไม่มีอะไรโดดเด่นมากมายนะครับผมสิ่งที่ดีใจก็คือว่าผมเป็นคนที่สามารถเข้าไปแล้วสามารถแก้ปัญหาได้ดีก็คือถ้า operation ไหนมีปัญหาผมเข้าไปทำงานมันก็จะค่อนข้างดีขึ้นมากพอสมควรอย่าง operation ที่ดูอยู่ปัจจุบันนี้ตอนเริ่มต้นเขาเรียกว่าประสิทธิภาพในการทำงานอยู่กันประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอผมเข้ามาเริ่มทำงานเข้ามาเริ่มปรับเปลี่ยน process บางอย่างแล้วก็ได้คุยงานกับคนที่รับผิดชอบหน้างานจริงๆเนี่ยมันก็ขึ้นมาจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า ค่อนข้างดีก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างภูมิใจ ผมเป็นคนที่ จริงๆเราชอบทำงานแบบ ได้สัมผัสเอง ก็คือ ถ้าเรารับผิดชอบอะไรเราอยากลงไปเห็นสิ่งที่เราต้องทำก่อนลองไปทำก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้เซตแบบอย่างหรือว่าตั้งแบบอย่างหรือว่าตั้งความคาดหวังกับคนที่จะไปทำงานต่อจากเราได้นะครับก็ผมเชื่อในการที่ทำตัวเองให้เป็นแบบอย่างที่ดีก่อนเพราะว่าการที่เราจะสามารถคุมคนได้เนี่ยมันก็ มันง่ายสุดก็คือการที่เราทำให้เป็นแบบอย่างให้เขารู้ว่าเราเป็นแบบอย่างที่ดีเขาสามารถทำตามเราได้ก่อน แล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบเห็น เขาเรียกว่าอะไรอะชอบเห็นความก้าวหน้าไปเรื่อยๆก็คือไม่ชอบหยุดอยู่กับที่เมื่อมีหนึ่งแล้วทำยังไงถึงจะไปได้มากกว่าหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าจริงๆเป็นคนที่ ค่อยๆพูดพูดง่ายๆ แต่ว่าชอบให้คุยกับเราตรงๆเพราะว่าการคุยกันตรงๆเนี่ยมันทำให้เห็นปัญหามากกว่า
วิศวกรปิโตรเลียม ถือว่าเป็นอาชีพที่มีความสำคัญมากอาชีพหนึ่ง เพราะพลังงานที่ได้มาจากปิโตรเลียม เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการ และจำเป็นต่อการดำรงชีวิต อีกทั้งพลังงานยังเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนในภาคอุตสาหกรรม เศรษฐกิจและด้านอื่น ๆ อีกมากมาย และนี่คือผลงานของวิศวกรปิโตรเลียมระดับโลกกับผลงานของพวกเขาครับ
จริงๆเราทำเราทำงานเหมือนคนกลางนะครับ ก็คือว่าแหล่งที่เราคิดเนี่ยแหล่งเก็บน้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาติที่เราคิดมันมีปริมาณมากขนาดไหน มันก็จะมีการสำรวจทางด้านธรณีวิทยา วิศวกรปิโตรเลียมเนี่ยก็ต้องทำงานร่วมกับนักธรณีวิทยาในการที่จะประเมินว่ามีปริมาณมากน้อยขนาดไหน แล้วก็คุ้มที่จะทำการผลิตหรือว่าการลงทุนหรือเปล่า ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราต้องทำงานร่วมกับวิศวกรที่ดูแลทางด้านการผลิต ก็ต้องดูว่าเขาอยากผลิตจากโซนที่มีปิโตรเลียมโซนไหนบ้าง หรือว่าปัญหาเขาคืออะไร เราก็จะมาตอบเขาว่าเราควรจะทำยังไง เราควรจะแก้ปัญหาที่เขามีอยู่อย่างไรบ้างนะครับผมหลังจากที่เราได้คำตอบมาแล้วเนี่ยเราก็จะไปเป็นอีกส่วนของงานก็คือเราจะไปคุยกับคนที่อยู่หน้างานจริงๆว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการให้เขาทำนี่คืออุปกรณ์ที่เราต้องการให้เขาใช้ ก็คือเป็นคนกลางในการดูแลแล้วก็ออกแบบงานละครับ หลุมผลิตเนี่ยหลุมหนึ่งหลังจากเจาะเสร็จแล้วมันจะไม่ยังไม่สามารถผลิตได้นะครับเราต้องไปเขาเรียกว่า perforate หรือว่าไปเจาะท่อที่เราใส่ลงไปเนี่ยให้เชื่อมต่อกับแหล่งที่มีน้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาติติดอยู่ คราวนี้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเราเหมือนกันที่เราจะดูว่าเราต้องทำการเจาะที่ความลึกเท่าไหร่ ต้องใช้ขนาดของลูกระเบิดขนาดไหน นะครับ ก็มาดูง่ายๆ อย่างที่เห็นนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่า log หรือว่าเป็นผลของการหยั่งหลุมผลิตก็คือ การที่เราหย่อนอุปกรณ์ตัวหนึ่งลงไป เพื่อที่จะรู้เพื่อที่จะหาว่า แหล่งก๊าซธรรมชาติหรือแหล่งน้ำมันอยู่ที่ไหน ก็ถ้าเราเจอก๊าซธรรมชาติเนี่ยเราก็จะเห็น ว่ามันเป็นสีแดง เขาก็จะมาเป็นสีแดงที่เห็น ถ้าเกิดเป็นน้ำเป็นน้ำใต้ดินก็จะเห็นเป็นสีฟ้า หรือเป็นน้ำมันก็จะเห็นเป็นสีเขียว นะครับ เราก็มีหน้าที่ที่จะดูว่าเราควรจะ เจาะตรงไหนเพื่อที่ให้เจอน้ำมันหรือเจอก๊าซธรรมชาติ หลังจากที่เรารู้ว่าเราต้องการที่ ความลึกเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องมาเขียนโปรแกรมอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือ step ที่การทำงานเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ คืออะไร ใช้อุปกรณ์ตัวไหนบ้าง แล้วก็ส่งไปให้กับหน้างานในการทำงานต่อไป โอเคครับผมก็ถ้าเป็นขั้นตอนของการอุดหลุมผลิตนะครับ จะเห็นว่าหลุมนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการอุดก็คือเป็นหลุมผลิตที่สภาพปัจจุบันก่อนที่เราจะอุด เห็นว่าสีแดงๆพวกนี้เนี่ยก็คือรูที่เราเจาะไว้เพื่อทำการผลิตน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติให้เข้ามาใน ท่อผลิตของเรา สิ่งที่เราต้องการก็คือเราจะทำยังไงเพื่อที่จะอุดท่อผลิตของเราเนี่ยให้มันมีความปลอดภัยแล้วก็ให้มันอยู่ได้คงทนถาวร สิ่งที่เราใช้คือปูนซีเมนต์นะครับ นี่คือสภาพที่เราต้องการสภาพสุดท้าย จะเห็นว่ารูที่เรา เจาะไว้ทั้งหมดจะถูกอุดด้วยปูนซีเมนต์ทั้งหมด แล้วก็ข้างบนเพื่อความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งก็คือเราจะเอาคล้ายๆเป็น ปลั๊กครับ ก็คือเป็นแท่งเหล็กกับยางเนี่ยมาอุดไว้ตามท่อที่เรามีแต่ละชั้น คราวนี้ อุดยังไงนี่คือ layout ของอุปกรณ์ทั้งหมดที่ต้องใช้ จะเห็นว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็หน้าตาเนี่ยของอุปกรณ์ที่เราใช้ก็เป็นแบบนี้ครับ โอเคก็คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆที่อยู่หน้างานก็คือของที่เราใช้หรืออุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในการอุดหลุมผลิตของเรานะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าของจริงสภาพเป็นยังไงอย่างเช่นดูว่าแพลตฟอร์มเนี่ยสูงขนาดไหนมันสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่สูงจากพื้นใต้ทะเลเท่าไหร่นะครับเพื่อเราจะได้มากำหนดความลึกที่เราต้องใช้ แล้วก็มาดูว่าหลุมที่เราต้องการอุดเนี่ยมีหลุมไหนบ้างแล้วก็วางแผนการดำเนินงานให้มันสอดคล้องกับ หลุมที่เราต้องการจะอุด จริงๆเราขึ้นอยู่กับสายงานนะครับอย่างแรกที่สำคัญจริงๆเนี่ยด้วยความที่อุตสาหกรรมน้ำมันเนี่ยมันเกิดมาจากชาวบ้านทั่วไปแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เอามาใช้จริงๆคือ engineering sense การตัดสินใจโดยมีการใช้ความรู้ทางด้านวิศวกรรมการแก้ปัญหาล่วงหน้าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากกว่านะครับมันไม่ต้องการที่แบบความรู้ทางด้านฟิสิกส์มากมายเพราะมันไม่ใช่แบบวิศวกรนิวเคลียร์หรือว่าทำอะไรที่มันมากมายอะไรเพียงแต่ว่าต้องใช้เขาเรียกว่า common sense แล้วก็ที่ค่อนข้างแข็งแรงพอสมควรแล้วก็ ค่อนข้างดีพอสมควรอีกอย่างนึงที่ควรจะมีก็คือความสามารถในการ จินตภาพก็คืออย่างที่เห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นมันเป็น drawing อะครับมันเป็นแบบเนี้ย มันเราไม่เห็นภาพจริงแต่เราต้องมองให้เห็นได้ว่าจริงๆแล้วสภาพมันเป็นอะไรเรามีอะไรที่เราต้องเป็นห่วงบ้างในการทำงานกับสภาพแบบนี้ที่เราเห็นใน drawing อย่างที่เห็นว่าบางทีมันก็เป็นแค่ภาพทุกอย่างมันดูดีมากมันดู มันดูง่ายแต่ว่า พอสภาพจริงๆพอมาเห็นว่าหน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องนึกให้ออกว่าคนหน้างานทำยังไง คนหน้างานเขาจะมีปัญหาไหมกับสิ่งที่เรากำลังบอกให้เขาทำ สำหรับผมแล้วนะครับมันเป็นการอ่านมันเป็นการมองภาพกว้างๆหรือว่าลองดูว่าสิ่งที่คนอื่นทำในอุตสาหกรรมอื่นเอามาทำอะไรในอุตสาหกรรมเราแล้วมันดีขึ้นได้บ้าง ก็คือต้องเป็นคนติดตามข่าวสารตลอดเวลาหรือว่าเปิดกว้างตลอดเวลาคือคอยดูว่าตอนนี้โลกเราไปถึงไหนแล้วนะแล้วสิ่งที่เขาทำอะไรใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวอุตสาหกรรมพลังงานเลยก็ได้แต่ว่าเราสามารถทำยังไงก็ตามให้มันเข้ามาใช้กับอุตสาหกรรมด้านนี้แล้วมันเกิดประโยชน์ เส้นทางการเจริญเติบโตของวิศวกรปิโตรเลียมเราสามารถมุ่งไปทางที่จะเป็นเทคนิคหรือว่า ความรู้ทางวิชาการก็คือไปเป็นเป็น senior ไปเป็น consult ไปเป็น advisor หรือว่าจะไปเป็นทางด้านเกี่ยวกับ management ก็อย่างเช่นการบริหารโปรเจกต์การจัดการทรัพยากรบุคคลซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเลือกเมื่อถึงระดับหนึ่งก็คือว่า เราอาจจะ ขั้นแรกเนี่ยแน่นอนครับมันต้องเริ่มจากสายการงานทางด้านวิชาการทางด้านเทคนิคก่อน แต่พอเราเริ่มมีโปรเจกต์ขึ้นมา เราก็จะเริ่มเลือกได้ว่าเราจะ support ทางด้านไหนว่าจะเป็นทางด้านการบริหารจัดการโปรเจกต์หรือว่าจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านวิชาการ ผมคิดว่าอุตสาหกรรมพลังงานนะครับมันก็ไม่ได้มีแค่น้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาติเพียงแค่อย่างเดียวมันยังมีพลังงานด้านอื่นๆอีกยังไงก็ตามประชากรของโลกโลกเรายังต้องการพลังงานอยู่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสายงานนี้ก็ยังเป็นสายงานที่อยู่ได้อีกค่อนข้างนานแล้วก็อย่างที่บอกแหละครับว่าถ้าเกิดเราสามารถ พัฒนาเกี่ยวกับกระบวนการการผลิตของเราหรือว่ากระบวนการการทำงานของเราให้มีต้นทุนต่ำลงแล้วก็ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นปิโตรเลียมทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ยังมีปริมาณมากพอที่เราจะเอามาใช้ อย่างประหยัดและก็อย่างคุ้มค่ายังอยู่ได้พอสมควรครับ ข้อดีข้อเสียของสายงานนี้ใช่ไหมครับก็เอาข้อเสียก่อนละกันอย่างแรกคือด้วยความที่งานเราเราต้องหาพลังงานซึ่งมีการใช้สอยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็แสดงว่างานของเรามันไม่มีวันหยุดก็คืออาจจะไม่ใช่แย่ขนาดที่ว่าเราต้องทำงานตลอดเวลาแต่ว่าเราต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาสำหรับปัญหาที่จะเกิดขึ้นบางทีอาจจะมีคนโทรมาหาเราเพราะว่าที่หน้างานมีปัญหาในเวลาดึกๆดื่นๆตีหนึ่งตีสองหรืออะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมมันก็เป็นอีกอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันก็สนุกดีกับอาชีพนั้น นะครับข้อเสียอีกอย่างนึงคือว่ามันมีความแข่งขันสูง ทุกอย่างที่เราทำต้นทุนมันสูงมากเพราะฉะนั้น ความเครียดอาจจะเยอะถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะจัดการมันได้ แต่ว่าข้อดีก็คือ อย่างแรกผลตอบแทนค่อนข้างดี นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ชอบความก้าวหน้าคนที่ชอบคิดอะไรแปลกใหม่มันเป็นอุตสาหกรรมที่เปิดกว้างมากๆเพราะว่ามันมีทั้งทุนมีทั้งการสนับสนุน ในการที่เราจะสามารถทำอะไรใหม่ๆให้เกิดขึ้นมา ก็มีผลบ้างนะครับสำหรับ สาขาวิชาชีพนี้ว่ามีผลกระทบต่อชีวิตผมยังไงก็อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างต้องใช้เวลาอยู่กับมันค่อนข้างเยอะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหน้างานมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา มันก็มีความเครียดค่อนข้างสูงบ้างเป็นบางครั้งทำให้หลายๆครั้งเนี่ยผมต้องหาสิ่งที่ผมสามารถทำแล้วคลายเครียดได้อย่างเช่นการถ่ายรูปหรือว่าการออกไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ต้องรู้จักควบคุมมันให้ดีรู้จักจัดการความเครียดให้ดีๆแล้วก็พยายาม balance เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวแล้วก็ชีวิตการงานให้ดีเพราะว่าไม่งั้น มันก็จะกลายเป็นคนที่มีความเครียดสูงไป
สมรัชชาติมณีวงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่ออู เป็นนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ ชั้นปีที่ สี่ สาขาวิศวกรรมปิโตรเลียม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ สำหรับปิโตรเลียมนะครับ ผมคิดว่าวิศวกรรมปิโตรเลียมเนี่ยเป็นศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานของพลังงานในทุกวันนี้ มันเป็นปัจจัยพื้นฐานในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งของประเทศไทยแล้วก็ของโลกด้วย ผู้เชี่ยวชาญในทางด้านนี้ในประเทศไทยยังมีน้อยอยู่ การเรียนในสาขานี้น่าจะสร้าง value ให้กับตัวเราได้พอสมควร นอกจากนี้นะครับ การเรียนทางด้านปิโตรเลียมเนี่ยยังมีความท้าทายอยู่พอสมควรเลยครับ อย่างเช่น โครงสร้าง ใต้ดินเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไง จะต้องอาศัยการทำนายจากข้อมูลที่เรามี ซึ่งนั่นเป็นความท้าทายที่น่าสนใจมากๆครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวัฒน์อธิชนากรนะครับเป็นหัวหน้าสาขาวิศวกรรมปิโตรเลียมที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับครับก็ในปีหนึ่งนะครับตอนนิสิตเข้ามาเนี่ยก็จะเรียนรวมก่อนยังไม่แยกสาขานะครับก็จะแยกสาขาในชั้นปีที่สองนะครับชั้นปีที่สองก็จะเริ่มเรียนในลักษณะของธรณีวิทยานะครับแล้วก็วิชาแนะนำเกี่ยวกับวิศวกรรมปิโตรเลียมนะครับแล้วก็เรียนพวก ของเหลวของไหลลักษณะคุณสมบัติของหินพวกนี้นะครับแล้วก็ก็จะเรียนวิชาอื่นๆร่วมกับวิศวกรภาควิชาอื่นๆทั่วไปด้วย ปีสามปีสี่ก็จะมีเรียนวิชาภาคมากขึ้นนะครับก็จะเป็นพวกวิศวกรรมแหล่งกักเก็บวิศวกรรมการผลิตวิศวกรรมการขุดเจาะลักษณะนี้ครับ สำหรับวิศวกรรมปิโตรเลียมการเรียนการสอนก็จะเน้นไปด้านวิศวกรรมศาสตร์มากจะมีการคำนวณเยอะนะครับแล้วก็ทางด้านของปิโตรเคมีก็จะเป็นลักษณะไปทางวิทยาศาสตร์มากกว่านะครับเป็นลักษณะของ เคมีกายภาพลักษณะคุณสมบัติของสารเคมีมากกว่านะครับส่วนใหญ่ที่นิสิตที่จบไปนะครับก็จะมีสองลักษณะคือทำงานในบริษัทน้ำมันนะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็น oil companies หรือว่าทำงานในอุตสาหกรรมที่ช่วยเกี่ยวกับการผลิตซึ่งเราเรียกว่า Service Company นะครับซึ่งบริษัท Service Company เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทต่างชาตินะครับก็จะเป็นการทำงานหน้างานมากกว่านะครับก็เช่นไป ทำ wireline logging ไปเก็บคุณสมบัติต่างๆของหลุมเจาะนะครับหรือว่าเป็นบริษัทขุดเจาะเองก็เป็นบริษัท Service Company ที่ที่มาเจาะให้กับบริษัทน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ
สำหรับปีหนึ่งนะครับก็จะเป็นวิชาพื้นฐานเกี่ยวกับ วิศวกรรม ก็จะเริ่มตั้งแต่แคลคูลัส ฟิสิกส์ เคมี การเขียนแบบเบื้องต้น วัสดุศาสตร์ แล้วก็การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ แล้วพอขึ้นปีสองนะครับก็จะได้เรียนวิชาในภาคครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วิชาทางธรณีวิทยา การขุดเจาะ การผลิตเบื้องต้นนะครับสำหรับการขุดเจาะหรือวิชา drilling อะครับ เริ่มตั้งแต่การดูการขุดเจาะหลุมผลิตว่าทำยังไงให้ มีประสิทธิภาพสูงสุดและมีความปลอดภัยด้วยครับ ส่วนวิชา Reservoir นะครับจะดูการไหลของของไหลก็คือน้ำมันแล้วก็แก๊สในแหล่งกักเก็บ ดูว่ามันไหลยังไง แล้วเราสามารถทำอะไรกับของไหลได้บ้าง เพื่อให้การผลิตเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับปีที่ สาม และปีที่ สี่ ก็จะใช้ความรู้พื้นฐานจากปีที่ สอง เพิ่มพูนความเข้มข้นของเนื้อหามากขึ้นไปครับ เจาะลึกในประเด็นหลาย ๆ ประเด็นที่น่าสนใจครับ
ก็อาจจะต้องมีพื้นฐานทางด้านฟิสิกส์ที่ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ แล้วก็พื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์นะครับ นอกจากนั้นก็ภาษาอังกฤษนี่มีความสำคัญมาก เพราะว่าบริษัทน้ำมันเนี่ยจะใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเป็นภาษาหลักนะครับ ถึงแม้ภาษาพูดจะเป็นภาษาไทย แต่ว่าเวลาเขียน report เขียนรายงานเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ผู้ร่วมงานเองนะครับ แม้แต่บริษัทปตทสผซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยเนี่ยผู้ร่วมงานก็มีชาวต่างชาติอยู่จำนวนมาก เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเป็นเป็นภาษาที่สำคัญนะครับที่น้องๆจะต้อง มีความรู้แล้วก็สามารถใช้ภาษานี้ได้นะครับ ทางหลักสูตรของเราเองเนี่ยก็เล็งเห็นความสำคัญนี้นะครับ เมื่อน้องๆเข้ามาศึกษาแล้วเนี่ยเราก็จะมีการให้น้องๆไปเรียนภาษาอังกฤษเสริมนะครับ ทางภาควิชาก็จะจัดคอร์สพิเศษให้ให้ไปเรียนกับฝรั่งโดยตรงนะครับ เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านภาษาครับสำหรับปริญญาตรีนะครับ เรารับเข้าภาควิชาสาขาวิชาเนี่ยปีละ ยี่สิบ คนนะครับ ปริญญาโทก็ประมาณ สิบห้า คนครับก็เป็นสาขาที่ค่อนข้างเล็กนะครับ ก็จะมีความเป็นกันเองระหว่างอาจารย์กับนิสิตนะครับ ซึ่งเป็นสาขาเล็กเนี่ยทำให้อาจารย์ดูแลนิสิตได้ทั่วถึงนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาด้านวิชาวิศวกรรมปิโตรเลียม สถาบันที่เปิดสอนมีดังต่อไปนี้ครับ สาขาวิชาวิศวกรรมปิโตรเลียม คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิชาเอกวิศวกรรมปิโตรเลียม สาขาวิชาเทคโนโลยีธรณี คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี นอกจากนี้ยังสามารถดูข้อมูลสถาบันต่างๆ ที่เปิดสอนได้จากเว็บไซต์ ทรูปลูกปัญญาครับ
ก็สำหรับใครที่อยากมาทำสายอาชีพนี้นะครับผมอย่างแรกที่ผมอยากให้ทำก็คือลองถามตัวเองก่อนว่า ชอบจริง ๆ หรือเปล่า ชอบการทำงานในสภาพแบบนี้คือมีความเครียด แล้วก็มีการแข่งขันค่อนข้างสูง แล้วก็ต้องติดต่อกับ คนเยอะๆ อันที่สองคือตั้งใจเรียนแล้วก็ทำกิจกรรม ในไม่ว่าจะเป็นรั้วโรงเรียนหรือว่ารั้วมหาลัยเยอะๆ เพราะว่ามัน มันช่วยที่จะพัฒนา ทางด้านบุคลิกภาพ แล้วก็ทางด้าน อี คิว ของเรานะครับ จริงๆ แล้ววิศวกรรมปิโตรเลียมเนี่ยมีสอนอยู่แค่ สอง ที่ แล้วก็ที่หลักก็คือจะเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็เป็นภาควิชาที่เกรดค่อนข้างจะสูง เพราะฉะนั้นอยากให้ตั้งใจเรียน
น้องๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าอาชีพในสายนี้ให้เงินเดือนสูง ซึ่งก็อยากจะขอแนะนำน้องๆว่าในการที่เราจะตัดสินใจเลือกเรียนวิชาหรือทำอาชีพในสาขาใดสาขาหนึ่ง อย่ายึดติดแต่เพียงเงินเดือน อยากให้น้องๆหาความรู้ในของอาชีพแต่ละอาชีพ ว่าแต่ละอาชีพมีหน้าที่ทำอะไร แล้วเขาต้องเรียนอะไรบ้าง แล้วลองมาถามตัวเองว่านี่คือสิ่งที่เราชอบใช่หรือไม่ เพราะอาชีพที่น้องเลือกอาจจะต้องอยู่กับเราไปอีก สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ลองลองคิดดูว่าถ้าเกิดสมมติอาชีพเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ทำให้น้องๆไม่มีความสุข น้องๆจะรู้สึกยังไง เงินเดือนเยอะแค่ไหนก็อาจจะไม่สามารถ ทำให้น้องมีความสุขได้มากขึ้นได้
ก็จริงๆแล้วความสุขเอาความสุขก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือการที่เราได้ทำงานกับ คนหลายๆประเภท คนที่เราเชื่อใจเขา มันก็เป็นความสุขอย่างที่ได้ติดต่อคนเหล่านั้น แล้วก็คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ส่วนใหญ่เนี่ย ก็ค่อนข้าง active พอสมควรทำให้มันเป็นบรรยากาศการทำงานที่สนุก อุตสาหกรรมนี้เป็นอุตสาหกรรมที่ความเครียดค่อนข้างสูง เพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นมา มันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ความปลอดภัยทางด้านบุคลากรเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เราทำ มันจะต้องค่อยๆ ประมวลผล ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆทำเพื่อที่จะ make sure หรือว่า มั่นใจได้ว่า สิ่งเราทำไปนั้น จะไม่เกิดอุบัติเหตุหรืออุบัติภัยเพิ่มขึ้น แล้วก็จะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ก็จริงๆแล้วความภูมิใจของเราก็คือ ด้วยความสามารถของทุกคน แล้วก็ด้วยความพยายามของทุกคนเนี่ยเราเป็นบริษัทที่ supply พลังงานให้กับประเทศไทย ได้มากกว่าครึ่ง แล้วก็ปริมาณการผลิต ก็สามารถเพียงพอต่อความต้องการในการใช้อย่างน้อยในการใช้พลังงานของบุคลากรทุกคนในประเทศ และที่สำคัญเราสามารถทำได้ด้วยความปลอดภัย ก็คือเรามั่นใจได้ว่าทุกคนที่เราส่งไปทำงานที่กลางทะเลกับเรา สามารถกลับบ้านมาหาลูกของเขาและก็ภรรยาของเขาหรือว่าคนที่เขารัก ได้ด้วยความปลอดภัย
หน้าที่ของวิศวกรปิโตรเลียม คือการพัฒนาศักยภาพในการขุดเจาะและผลิตปิโตรเลียม เพื่อนำมาเป็นพลังงานให้เราได้ใช้กัน แต่ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ก็ย่อมมีวันหมดไป เราทุกคนจึงควรใช้พลังงานอย่างประหยัด และเกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้พลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้ได้เหลือใช้ไปถึงคนรุ่นหลังต่อไป